สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมกลับมาที่ Balance Cantilever Bridge BC สอง นะครับ วันนี้ผมอยากพาพี่น้องทุกคนนะครับมาดูแบบฟอร์มในการทำหัว pier table นะครับซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับสิ่งที่ผมได้ทำนะครับซึ่งแบบนี้จะเป็นแบบหล่อแบบเฉพาะหัว pier table นะครับเป็นแบบ partial คือแบบแยกชิ้นนะครับเขาเริ่มตั้งแต่การเทพื้นด้านล่างมาถึงกำแพงครึ่งเดียวแล้วเขาก็ต่อแบบอีกครึ่งหนึ่งเป็นกำแพงนะครับหลังจากนั้นเมื่อกำแพงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาต่อปีกนะครับเพื่อให้เป็นแบบพื้นด้านบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับความน่าสนใจของงานตรงนี้นะครับไปดูด้วยกันนะครับสวัสดีครับครับตอนนี้เราอยู่ที่ Balance Bridge BC สอง นะครับบริเวณแม่น้ำลพบุรีใกล้ๆกับแยกสนามชัยนะครับผมซึ่งตอนนี้งาน Balance Cantilever Bridge BC สอง เนี่ยงาน pier table ในจุดแรกนะครับเกือบเสร็จแล้วงาน Bottom Slab แล้วก็ web wall เสร็จมาเลยแต่ Top Slab นะครับแต่ว่า Top Slab นี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Formwork ของ Top Slab นะครับเขาจะใช้เป็นตัวปีกยื่นออกมานะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับผมจะซูมไปใกล้ๆนะครับนี่นะครับผมเห็นชัดๆนะครับว่านี่คือปีกและนี่คือตัว slab ด้านบนนะครับเขาจะมีการทำพื้นด้านในนะครับส่วนด้านนอกเนี่ยเขาจะใช้ตัวเหล็กนะครับทำเป็นชิ้นส่วนในการทำเป็น bracket ยืดออกมานะครับเป็น bracket เท้าแขนยืดออกมานะครับสวยงามมากเลยนะครับอย่างเงี้ย bracket แล้วก็ใช้ prop ปรับระดับนะครับสวยจริงๆเลยนะครับผมผมยินดีได้ผมผมดีใจมากที่ได้เห็นแบบฟอร์มหลายๆอย่างนะครับทำให้เราเกิดไอเดียนะครับเกิดหลายๆ choice ที่เราจะได้เลือกใช้นะครับตรงส่วนโน้นนะครับเป็นหัว pier ที่เขายังไม่ได้ทำงานอะไรนะครับน่าจะรอให้หัว pier นี้เสร็จก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำลพบุรีนะครับผมมีการแห้งลงไปนะเนื่องจากมันหน้าร้อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Balance Cantilever Bridge BC สอง นะครับเดี๋ยวเราเดินไปรอบๆดูไปด้วยกันนะครับผมชอบงานสะพานนะครับมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราได้ดูแล้วก็มีไอเดียหลายๆอย่างมาช่วยๆกันนะครับมีทางขึ้นนะครับมีทางขึ้นบันไดทางขึ้นนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ตัวพื้นด้านบนนะครับแล้วก็ทำเป็นเท้าแขนนะครับเกาะกับตัวผนังนะครับสวยมากครับสวยมากครับ นี่นะครับงาน Balance Cantilever Bridge BC หมายเลขสองครับบริเวณแม่น้ำลพบุรีนะครับใกล้ๆกับแยกสนามชัยนะครับวันนี้พามาดู ในส่วนของ formwork ในส่วนของ Top Slab นะครับเพราะว่าผมพามาดูในส่วนของตัวกำแพงไปแล้วตอนนี้เป็นตัวของ ตัวพื้นพื้นด้านบนนะครับ ครับอยากเห็นความสำเร็จแล้วก็ผมอยากจะมาดูการติดตั้งตัว form traveler ด้วยนะครับ ว่าเขาทำยังไงนะเพราะว่าเป็นการศึกษา เพื่อนร่วมงานนะครับสายงานเดียวกันนะครับ ดูชัดๆอีกสักครั้งนะครับผม เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดีย ในการทำงานหลายๆอย่างมีการฝังตัว embedded เพื่อจะ ล็อกแบบ ล็อกตัว anchorage ล็อกตัวเท้าแขนต่างๆเนี่ยนะฮะ สวยงามมากๆนะครับผมดูแล้ว ขอบคุณครับที่รับฟังรับฟังนะครับ ช่องดีๆมีสาระแบบนี้นะครับกรุณากดไลค์กดแชร์ช่วย subscribe ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับช่อง YouTube ที่มีสาระเกี่ยวกับงานก่อสร้าง Infrastructure แบบนี้ งานสะพาน งานทางด่วนนะครับ งานถนนงานที่เป็นสาธารณูปโภค มูลฐานของประชาชนนะครับผม เป็นงานของรัฐนะครับผมจะอยู่ใน งานก่อสร้างประเภทนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ